ทางคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะทำการพัฒนาไก่เป็นไก่สายพันธุ์ลูกครึ่งที่ชื่อว่าเบขลานะคะก็พัฒนาออกมาแล้วก็ป้อนสู่ตลาดพร้อมกับพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานและสร้างอาชีพให้กับนักศึกษาสู่การเป็นผู้ประกอบการอย่างครบวงจรค่ะ
ฟาร์มเลี้ยงไก่สายพันธุ์ไก่เบตงที่เลี้ยงดูตามหลักโภชนาการโดยคณาจารย์และนักศึกษาคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ดูแลครอบคลุมทุกกระบวนการตั้งแต่การจัดการฟาร์มด้านปศุสัตว์รวมไปถึงการตลาดและการจำหน่ายทั้งหมดเหล่านี้อยู่ในการเรียนการสอนรายวิชานวัตกรรมการผลิตสัตว์และการจัดการกระทั่งนำไปสู่การพัฒนาสายพันธุ์ไก่เบขลาที่มาจากการใช้ไก่พ่อพันธุ์เบตงพันธุ์แท้ผสมกับแม่พันธุ์ทางการค้าดูแลและเลี้ยงดูที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจึงกลายเป็นที่มาของชื่อไก่ลูกครึ่งพันธุ์นี้คือไก่เบขลามาจากเบตงและสงขลา
พอเราเริ่มผลิตลูกไก่เบขลานะคะเราก็เริ่มทำธุรกิจให้เห็นว่าเอ๊ะมันน่าจะต่อยอดไปจนให้สุดของคำว่าธุรกิจการเลี้ยงไก่แบบครบวงจรได้นะคะ
จุดเด่นของการพัฒนาสายพันธุ์ไก่เบขลาอยู่ที่ระยะเวลาการเจริญเติบโตที่เร็วกว่าสายพันธุ์แท้จากเดิมต้องใช้เวลาในการเลี้ยงนานถึง 20-24 สัปดาห์เหลือเพียงแค่ 15-16 สัปดาห์ก็สามารถนำจำหน่ายในท้องตลาดได้ข้อดีคือช่วยลดต้นทุนค่าอาหารและค่าแรงงานขณะที่ในมุมมองของการวิจัยไม่ได้หยุดนิ่งเพียงเท่านี้ยังศึกษาและพัฒนาการปรับปรุงสายพันธุ์ไก่เบตงแท้ทางด้านโภชนาการและการเติบโตตรงตามสายพันธุ์ที่ดีขึ้นก็จะช่วยให้สายพันธุ์ลูกผสมมีคุณภาพดีตามไปด้วย
เราก็ทำการพัฒนาโดยได้เอาหลักทางด้านการปรับปรุงพันธุ์นะครับเข้ามาจับทำให้เขาเนี่ยมีการเจริญโตที่ดีขึ้นมีลักษณะตรงตามสายพันธุ์ที่ดีขึ้นครับโดยคาดหวังว่าถ้าเกิดว่าเราพัฒนาตรงนี้ให้ศักยภาพสายพันธุ์แท้ดีขึ้นพันธุกรรมตรงนี้ก็จะถูกส่งผ่านมาที่ตัวลูกผสมทำให้ลูกผสมดีขึ้นตามไปด้วยครับ
ภารกิจหลักของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ไม่เพียงมุ่งหน้าผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพในด้านวิชาการและองค์ความรู้จากการเรียนในห้องเรียนสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการสร้างให้เด็กเป็นผู้ประกอบการจึงให้นักศึกษาผันตัวมาเป็นผู้ผลิตและเป็นผู้ประกอบการจากต้นน้ำกลางน้ำไปสู่ปลายน้ำจนปัจจุบันมีผู้ประกอบการรุ่นใหม่จากโครงการดังกล่าวมาแล้ว4รุ่นนอกจากทำให้มองเห็นโอกาสการจำหน่ายในท้องตลาดขยายสู่การเจาะกลุ่มร้านอาหารและโรงแรมในพื้นที่ยังต่อยอดสู่การเปิดหน้าร้านและก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการอย่างครบวงจร
เข้าคณะนี้เพราะว่าอยากจะมีฟาร์มเป็นของตัวเองครับ แล้วก็เมื่อพอเข้ามาก็ได้มารู้จักกับโครงการธุรกิจไก่เบตงนะครับ ก็ทำให้รู้สึกเหมือนได้ต่อยอดเป้าหมายเริ่มต้นของชีวิตที่ว่าตั้งไว้ตั้งแต่มัธยมครับ
รู้สึกภูมิใจค่ะเพราะว่าเหมือนด้วยวัยเราสามารถดูแลตัวเองได้ สามารถรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบางส่วนในของเราได้โดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนผู้ปกครองมากนักค่ะ
รู้สึก ตัวเองตอนนี้พัฒนาไปเร็วมากเร็วกว่าที่ตัวเองคิดมากครับว่า เรามาปีหนึ่งแป๊บเดียวเราสามารถเลี้ยงไก่หาตลาดขายไก่ได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วครับ
ส่วนการพัฒนารูปแบบการเลี้ยงรวมทั้งปรับปรุงสูตรการให้อาหารที่มีผลต่อการเจริญเติบโตเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคนั้นจะเห็นได้ว่าไก่ลูกครึ่งเบขลามีต้นทุนการเลี้ยงที่ต่ำทำให้เนื้อไก่มีรสชาติดีจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ช่วยเพิ่มช่องทางการตลาดและสร้างอาชีพให้กับคนรุ่นใหม่นำมาซึ่งการพัฒนาไก่เบขลาที่มีคุณภาพในท้องตลาดขณะเดียวกันยังเป็นหน่วยธุรกิจที่คณะภาคภูมิใจเกิดการทำงานร่วมกันระหว่างอาจารย์นักศึกษาและศิษย์เก่ารวมด้วยช่วยกันพัฒนาสู่การเป็นผู้ประกอบการอย่างครบวงจร
งานวิจัยด้านไก่เบตงที่เราทำกันมามีพัฒนาการตั้งแต่ 2561 62 63 จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีลำดับการพัฒนาการมาจนได้ข้อมูลสำรับหนึ่งแล้ว ขอยืนยันว่างานวิจัยไก่เบตงและก็ไก่เบขลาของคณะทรัพยากรธรรมชาติที่กำลังทำอยู่เนี่ย เป็นงานวิจัยที่นำมาใช้ประโยชน์ได้โดยแท้จริงครับผม
มาจนถึงวันนี้อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้เดินหน้าพัฒนาไก่สายพันธุ์ลูกผสมส่งออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องเพราะด้วยคุณสมบัติความนุ่มฉ่ำของเนื้อไก่จึงพัฒนาการแปรรูปไปยังไก่ต้มสับและข้าวมันไก่จนได้สูตรเข้าที่นำป้อนส่งสู่ธุรกิจข้าวมันไก่บ้านเลขที่ 8 ปรากฏว่าได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีและขณะนี้ทางคณะได้เตรียมสูตรการเลี้ยงที่ครบวงจรดำเนินการจัดอบรมสร้างความรู้แก่เกษตรกรรายย่อยเพื่อสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนต่อไป อดุลเดชมาเสริมถ่ายภาพลลิตวดีแก้วสองเมืองทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดสงขลา